มะรืนนี้จะสอบแล้ว แต่รู้สึกไม่พร้อมเลย ทำยังไงดี
อ่านหนังสือ
ถ้ากูอ่านรู้เรื่องกูจะถามมึงมั้ง ก็อ่านมาเป็นเดือนแล้ว แต่ก็ยังไม่มั่นใจอยู่ดี ขอคำแนะนำหน่อย
วิธีทำให้สอบผ่าน 1. สระผมด้วยแชมพูที่มีรูปแมวบนขวด
อะไรของมันวะ พี่ครับ แชมพูที่มีรูปแมวบนขวดนี้ยี่ห้ออะไรครับ
ไม่เคยเห็นนะคะ พี่หมิว ลูกค้าถามหาแชมพูรูปแมวค่ะ
แชมพูรูปแมว มีแค่ยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวล่ะค่ะ ที่มีรูปแมว
คุณลูกค้าใช้เองเหรอคะ
2. กินอาหารที่ชอบที่ทำด้วยตัวเอง
เออ กินไก่ได้ยังไงอะ
เออปรึกษาหมอดูมาหามา หมอเขาบอกว่า ให้ทำของที่ชอบกินเองอะ
นี่อย่าไปคนมันสิ รอให้ด้านล่างมันสุกก่อน แล้วหมอดูที่ว่าเนี่ย ไปเจอที่ไหนมา เชื่อถือได้เหรอ
ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเชื่อถือได้ไหมอะแต่ว่า เออสอบแบดผ่านเนี่ยรอบแรกเลยนะไอ้เบนซ์สอบทั้ง4 รอบกว่าจะผ่านอะ
จริงเหรอ
อืม
หมอดูสำนักไหนเนี่ย
เป็นหมอดูอะไรอะมาแบบเรา add ไลน์ไปคุยอะ
อ๋อ เด็กสมัยนี้เขาก็ดูหมอออนไลน์กันเนาะ หมอดูตรงห้วยขวางที่ม้าเคยไปดูเนี่ยเขาก็เปิดให้ดูออนไลน์แล้วนะ นี่ จำป้าเพนได้ไหม ตอนเนี้ยเขาก็วิดีโอคอลคุยกับหมออยู่ค่อนคืนแน่
ทำไมต้องค่อนคืนด้วยอะมา
เขาจีบกัน
ฮะ คนมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมจีบหมอดูอะ
โอ้ยอย่างป้าเพนน่ะ ขนาดหมอที่โรงพยาบาลเนี่ย มันยังชอบเลย อันนี้หวาน ลอง
3. เต้นท่อนฮุกเพลงง้อของโฟร์ท
ไม่ยอม แค่เธอ
4. ห้ามอ่านหนังสือหลัง 20 นาฬิกาเด็ดขาด
<laughs>